ในวันนี้ที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ได้มีการแถลงผลการประชุมของคณะกรรมการธุรกรรมครั้งที่ 2 ประจำปี 2558 โดยเป็นการแถลงความคืบหน้าการดำเนินงานใน 4 คดีสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีที่มีความเกี่ยวข้องกับการยักยอกทรัพย์สินของสจร พันตำรวจเอกสีหนาถประยูรรัตน์เลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เปิดเผยผลประชุมคณะกรรมการธุรกรรมที่มีการพิจารณากรณีที่นายปกรณ์ ฉัตรบริรักษ์หรือบอยนักแสดงชื่อดังทำการซื้อรถยนต์หรูแลมโบกินีมูลค่า 13 ล้านบาทจากนายกิติศักดิ์มัทุจัดผู้ต้องหารายสำคัญในคดียักยอกทรัพย์ของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจล.โดยที่ประชุมมีมติให้ยึดรถไว้ตกเป็นของแผ่นดินเนื่องจากพิจารณาแล้วว่ารถดังกล่าวเป็นทรัพย์สินที่นายกิติศักดิ์ได้มาจากการกระทำความผิดแต่นายปกรณ์ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดดังกล่าวซึ่งนายปกรณ์สามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอครอบครองรถเนื่องจากเจ้าตัวอ้างว่าซื้อมาอย่างถูกต้องหากกรณีต้องการนำรถไปใช้สามารถวางเงินตามราคาประเมินโดยคณะกรรมการได้ นอกจากนี้ที่ประชุมมีมติยึดและอายัดทรัพย์จำนวน 22 รายการมูลค่า 192 ล้านบาทของนายกิติศักดิ์อาทิธุรกิจในเครือบริษัทมัทุจัดประกอบด้วยร้านสตรีทผับแอนด์รีสอร์ทรถโดยสารไม่ประจำทางรถยนต์ยี่ห้อ BMW ที่ดิน 4 แปลงในจังหวัดต่างๆบัญชีธนาคารกว่า 3 ล้านบาท
สำหรับกรณีที่ คุณปกรณ์เองหรือคุณบอยนะครับหากเห็นว่า เป็นการได้มาโดยสุจริตหรือเสียค่าตอบแทนนั้นนะครับก็กรรมการธุรกรรมเห็นว่าคุณปกรณ์ก็อาจจะยื่นคำร้องต่อศาลนะครับโดยแสดงให้ศาลเห็นว่าตนเป็นผู้รับโอนโดยสุจริตเสียค่าตอบแทนซึ่งเป็นขั้นตอนที่คุณปกรณ์สามารถที่จะใช้สิทธิทางศาลได้ สำหรับรถยนต์นะครับก็เราคงจะติดต่อ ครับกับคุณปกรณ์ว่าจะนำมามอบให้เมื่อไหร่นะครับ
ทั้งนี้ทางผู้สื่อข่าวได้โทรไปสอบถามกับบอยปกรณ์ซึ่งเจ้าตัวเปิดเผยว่ารู้สึกตกใจหลังจากที่ประชุมมีคำสั่งเนื่องจากตนได้นำหลักฐานเอกสารไปชี้แจงแล้วซึ่งหลังจากนี้จะเป็นหน้าที่ของทนายความที่จะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายโดยยืนยันเคารพคำตัดสินของที่ประชุม ขณะที่ความคืบหน้ากรณีนายสุภชัยศรีสุภอักษรกับพวกกระทำความผิดยักยอกทรัพย์สินของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์มูลค่า 12,000 ล้านบาทโดยให้อายัดทรัพย์สินรวม 609 รายการมูลค่ากว่า 3,900 ล้านบาท โดยทรัพย์สินที่ยึดและอายัดเพิ่มเติมคือหุ้นในบริษัทเอกชนที่นายสุภชัยครอบครองและถือกรรมสิทธิ์ 5 รายการมูลค่ากว่า 1,200 ล้านบาท
อายัดนะครับหุ้นจำนวนดังกล่าวไว้นะครับอันนี้ก็เป็นราคาประเมิน นะราคาหุ้นตามตราสารนะครับรวมมูลค่าทั้งหมดประมาณ 1,221 ล้านบาทเศษนะก็เป็นคดีของสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองตัน
ส่วนกรณีที่นายสุประชัยได้มีการบริจาคเงินให้กับวัดพระธรรมกายกว่า 714 ล้านบาท ซึ่งทางวัดได้นำเงินดังกล่าวไปซื้อที่ดินและศาสนสถาน ทางปปง.พิจารณาตามกฎหมายแล้วว่าไม่มีอำนาจในการยึดทรัพย์สินดังกล่าวคืน โดยผู้เสียหายนั้นต้องไปดำเนินการตามกฎหมายด้วยตนเอง ปรีชากลิ่นน้อยถ่ายภาพ อัครวุฒิบัวพรมผู้สื่อข่าว INN รายงานจากสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินครับ